เรื่องต่อไปครับจะพาไปดื่มกาแฟร้านดังที่จังหวัดชัยนาทครับที่เจ้าของร้านเนี่ยคั่วกาแฟด้วยตัวเองและเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากงานคั่วกาแฟระดับนานาชาติในปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละครับ Sub Sub Coffee Roaster ร้านกาแฟดังที่เปิดมาได้ สาม ปี ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทพี่อูและพี่แอมสามีภรรยาเจ้าของร้านตั้งชื่อร้านตามชื่อเล่นของลูกชายที่ชื่อน้องหมูสับแต่แผลงมาเป็นซับซับที่ฟังดูแล้วเหมือนทรัพย์สินเงินทองเรามาคุยกับพี่อูหรือคุณเอกพจน์โสคำวัย สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของร้าน Sub Sub Coffee Roaster จังหวัดชัยนาทกันเลยครับ พี่อูไปคว้ารางวัลที่สองนะครับจากงานคั่วกาแฟระดับนานาชาติในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งที่หนึ่งคือจีนที่สามคือญี่ปุ่น พี่อูภูมิใจขนาดไหนครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ผมอ่ะก็คือเป็นหนึ่งในคนไทยที่เข้ารอบชิงคนเดียวอย่างเงี้ย <laughs> เกินเกินคาดครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมก็พูดกับพี่ทีมงานว่าแบบมันไม่น่าจะมาถึงขนาดนี้ได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นแชมป์ของแต่ละประเทศเลยนะครับก็ผมก็คือคว้ารางวัลที่สองไปครับ
พี่อูคั่วกาแฟขายเองด้วยนะครับไม่ต้องสั่งมาจากโรงคั่วเลยมีข้อดียังไงบ้างครับ
คั่วกาแฟเองอ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ character ของกาแฟเนี่ยตรงตามใจของของเจ้าของร้านเองมากที่สุดครับอย่างเมื่อก่อนเราไปไปสั่งโรงคั่วอย่างเงี้ยครับว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้มันก็จะมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างเงี้ยครับบางโปรไฟล์เขาก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำให้เราอะไรเงี้ยครับทีเนี้ยเราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะอยากจะได้โปรไฟล์ของร้านเราเนี่ยที่ทำออกมาแล้วมันรสแบบเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็เลยซื้อซื้อเครื่องมามาคั่วเลยครับ
เมล็ดกาแฟที่ดีควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
เอ่อเมล็ดกาแฟที่ดีนะครับถ้าไม่ไม่ใช่เกรดแบบ specialty สูงๆครับถ้าเป็นเกรด commercial ที่เราคั่วขายธรรมดานะครับก็ขอให้มันไม่มีมอดไม่มีราไม่มี defect ก็คือแบบไม่มีเมล็ดที่มันเป็นเมล็ดเน่าเมล็ดเสียเนี่ยครับ
เบเกอรี่ที่แฟนพี่อู๋ทำเนี่ยนะครับน่ากินแล้วก็โด่งดังไม่แพ้กับกาแฟที่พี่อู๋ทำเลยเมนูเด็ดที่เป็นกระแสตอนนี้คือเมนูอะไรครับ
ติดกระแสตอนนี้ก็จะเป็นตัวจิมเบอร์ลินครับก็จะเป็นแป้งที่ทำจากหัวครัวซองนะครับเป็นกลมๆครับคือกระแสนี้มันมาจากใน TikTok ครับแล้วทีเนี้ยเราก็เกาะกระแสในช่วงแรกๆที่เขาทำกันทีนี้ในจังหวัดเรามันไม่มีใครทำครับมันก็เลยแบบเป็นไวรัลลูกค้าก็แบบแชร์ออกไปแบบคนดูเยอะมากครับทีนี้ลูกค้าก็มาต่อแถวแบบตั้งแต่เปิดร้านเลยครับดูร้านขึ้นปึ้งต่อแถวแบบยาวไปนอกร้านเลยครับจนมาถึงช่วงเนี้ยเพิ่งจะแบบซาซาแต่ว่าก็ยังออกเรื่อยๆครับ
สำหรับคนที่อยากไปดื่มกาแฟคั่วเองฝีมือการชงของพี่อูเจ้าของตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากงานคั่วกาแฟระดับนานาชาติและทานเบเกอรี่อร่อยๆของที่ร้าน Sub Sub Coffee Roaster ก็ติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ จะรับกาแฟขมๆหรือจะรับผมไปชิมดีครับ อร่อยทั้งคู่นะบอกไว้ก่อน เช่นเคยครับช่วงท้ายของรายการนะครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านขนมปังกรอบคุณครูจังหวัดสมุทรสงครามไว้ใช้กันเลยครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการทำดีรวยได้กับผมกันนภัทรเช่นเคยครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ